6 สัญญาณของโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ ก็คือ 1 ปวดร้าว เคยไหมฮะอาการปวดร้าว ปวดร้าวก็คือถ้าเกิดเป็นโรคหัวใจก็จะปวดที่หัวใจเริ่มร้าวไปที่แขนใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นนี่ก็จะปวดจากหลังแล้วก็ร้าวไปลงขา เพราะว่าเส้นประสาทคือเวลาเป็นเนี่ยมันจะมี เดี๋ยวมันจะดูมีส่วนที่เอวเนี่ยเป็นมากที่สุดอันดับหนึ่งนะครับ มีกลางหลังแล้วก็มีต้นคอเนี่ยตัวของ เวลามันปวดตรงเนี้ยเส้นประสาทมันจะลามไปดูแลในส่วนของ ขาใช่ไหมครับก็จะปวดร้าวชาลงขา ถ้าแขนต้องเป็นกระดูกสันหลังในช่วงกลางๆ มันจะมีการควบคุมของเส้นประสาทไปที่แขน เพราะว่าทั้งเส้นหลังเราเนี่ยมันเส้นแต่ละเส้นจะกระจายไปทั้งตัวนะครับ ถ้าเป็นที่คอก็อาจจะเป็นโซนนี้โซนไหล่โซนกรามโซนอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ปวดร้าวไปแต่ละจุดไม่เหมือนกันนะครับ มีอาการปวดร้าวหลังลงมานะครับ ก็คือปวดไปตามเส้นประสาทแล้วปวดทั้งเส้นของหลังอีกนะครับ มีอาการปวดปวดเพนๆหายๆเพราะว่าบางกริยาท่าทางก็อาจจะ มีการ มีอาการ บีบแรงกดนะครับ ในบางท่าก็ไม่เกิดแรงกดนะครับ ก็มีโอกาสเป็นหายๆมีโอกาสปวดเมื่อยืนนานๆหรือนั่งนอนนั่งนานๆไม่มีนอนนอนไม่ปวด ใครเป็นโรคนี้นอนมาเลยตลอด แต่ว่านอนนานๆก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ยืนเฉยๆไม่ได้ นั่งเฉยๆไม่ได้ เดินไปเดินมานานๆก็ไม่ได้นะครับ คือต้อง3อย่างนี้ต้องสลับกัน แล้วก็ไม่ไหวก็คือต้องไปนอนนะครับ อย่างที่4คือมักไม่หายเป็นเรื้อรังมากกว่า1อาทิตย์ขึ้นไป ใครนะครับในที่นี้เคยปวดเกิน1อาทิตย์นะครับเมื่อกี้ชูยกมืออีกรอบนะฮะ หายไปแล้วใช่ไหมฮะพี่เจี๊ยบ
มาหลายปีแล้ว
ปวดมาหลายปีแล้วตอนนี้ยังปวดไหมครับ
ปวดอยู่
เดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันนะครับ มาวิเคราะห์กันว่าเป็นระยะไหนนะครับ พอพูดอย่างนี้ปุ๊บพี่ป้อมปรับจับหลังเลยรู้สึกปวดทันที <laughs> พี่ป้อมจับหลัง พี่ฟังถึงตรงนี้รู้สึกพี่ปวดแล้วหรือพี่จะเป็นโรคกระดูกทับเส้นไปด้วยนะครับอย่าพึ่งครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องเป็นเพื่อนผมก็ได้
อิน
อินมากนะครับ ดูว่า6สัญญาณเนี่ย เป็นไหมนะครับ ถ้าเป็น รวมทุกข้อนี้คุณ เป็นหมอนรองทับกระดูกทับเส้นประสาทแล้ว แล้วบอกเลยว่า6ข้อที่ผมเป็นหมดแล้วนะครับ <laughs> คือ พอผมทำข้อมูลเนี่ยผมต้องบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการการันตีนะครับ แล้วผมก็มีวิธีรักษาตัวเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอดว่าแล้วผมรักษาตัวยังไง แล้ววันนี้ก็ดีขึ้นมากๆนะครับ ตอนนี้ก็นั่ง 4-5 ชั่วโมงได้แล้วนะครับ แล้วก็ทำงานได้ปกติเดินเหินอะไรได้หมดนะครับ แต่มีโอกาสเจ็บบ้างถ้าเกิดว่าใช้งานหนักนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.